เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องกรณีที่ทาง วันนี้ก็มีเรื่องของกรณีคุณไชยวัฒน์ สินสุวงศ์เนี่ย ก็จะนำกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยจะไปเดินทางไปบ้านท่านนายกยิ่งลักษณ์ นะครับเป็นเรื่องที่ผมมองว่าขณะบ้านท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นบ้านที่อยู่ในท่ามกลางชุมชน ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะที่สำคัญคือประชาชน ในพื้นที่เดือดร้อนนะครับและสำคัญก็ คุณไชยวัฒน์เองเนี่ยก็มีช่องทางในการที่จะยื่นหนังสือ ต่อนายกรัฐมนตรีรวมทั้งยื่นหนังสือต่อรัฐบาลและหน่วยงานแต่วันนี้กลับใช้ช่องทางลักษณะเหมือนไปกดดันนายกรัฐมนตรีที่บ้าน โดยเอานำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ย ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงบ้านท่านนายกรวมทั้งพื้นที่ที่ประชาชนต้องใช้สัญจรเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ผมมองว่าเป็นลักษณะที่ทำการเมืองที่ไม่สร้างสรรค์โดยเฉพาะกลุ่มคุณไชยวัฒน์เองพยายาม หลายรูปแบบนะครับในลักษณะที่จะทำให้ ตัวเองเนี่ยเป็นข่าวขึ้นมาหรือลักษณะนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องที่คุณไชยวัฒน์เองต้องทบทวนนะครับคนที่เป็นอดีตถึงรัฐมนตรีและเคยทำการเมืองมาแล้วแต่แม้จะไม่ประสบความสำเร็จแต่วันนี้พอมาทำการเมืองโดยลักษณะที่เอาความเดือดร้อนของชาวบ้านมากดดัน ผู้บริหารประเทศเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่งซึ่งผมขอเรียกร้องคุณไชยวัฒน์นะครับ ควรจะจัด แกนนำเนี่ยไปยื่นหนังสือที่ทำเนียบรัฐบาลซึ่งมีช่องทางอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็มีช่องทางของสภาอีกหรือแม้ช่องทางของแต่ละกระทรวงทบวงกรมแต่คุณไชยวัฒน์กลับเลือก
ยังไม่เจอเลย เมื่อวานกลับไปก็ กลับบ้านเลย
เส้นทางที่ลักษณะผมมองว่า
ไม่กล้าเอาไว้ข้างใน
น่าจะเป็นการสร้างข่าว
ตู้ล็อกตู้ล็อก
และให้ความสำคัญกับตัวเองกับกลุ่มตัวเองมากกว่าที่จะ มุ่งเพื่อประโยชน์ของประชาชนและเอาความเดือดร้อนโดยยกอ้างกรณีพระวิหารเนี่ย
กูใช้ให้แบตหมดก่อน
ซึ่งวันนี้รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์เองก็มีความจริงใจ โดยเฉพาะการใช้ทีมทนายความและก็ทีม ข้าราชการที่ในการที่จะไปแก้ต่างเนี่ย ในการสู้คดีเนี่ย
ไปไหนเนี่ยมึงเนี่ย
ก็ใช้ชุดเดิมชุดที่รัฐบาล คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ดำเนินการมานี่คือสิ่งที่
รู้
ลักษณะที่ว่า ทางรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยที่ ได้บริหารประเทศเนี่ย
บ่ายสอง
เรายึดประโยชน์ของประเทศชาติแต่สิ่งที่คุณไชยวัฒน์พยายามจะ
ไปรับส่ง
จุดชนวนเรื่องนี้แล้วมากล่าวหาว่านางสาวยิ่งลักษณ์ก็ดีรัฐบาล ก็ดีไม่จริงใจในการทำเรื่องนี้ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
นะ
และพยายามสร้างราคาให้ตัวเองมากกว่าโดยเล่นการเมืองเพื่อตัวเองมากกว่าที่จะเห็นประโยชน์ของบ้านเมืองเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับที่สำคัญ 11 พฤศจิกายนนี้ศาลโลกก็จะมีคำตัดสินออกมาซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้คนไทยเองก็มองในทางที่บวกว่าเรื่องนี้จะทำให้ไม่มีผลกระทบกับประเทศเพื่อนบ้านแต่สิ่งที่กลุ่มคุณไชยวัฒน์เนี่ยลักษณะเหมือน ที่ผมมองอย่างอื่นไม่ได้ครับลักษณะที่ผมมองว่าการทำตัวของคุณไชยวัฒน์และกลุ่มคุณไชยวัฒน์ขณะนี้พยายามเอาเรื่องนี้เป็นเกมการเมืองในการมุ่งที่จะ ล้มรัฐบาลและโจมตีรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับไม่ควรเอามาเป็นเกมการเมืองและซึ่งส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับซึ่งวันนี้ทางรัฐบาลโดยเฉพาะ ท่านรองนายกสุรพงษ์โตวิจักรกุลรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยจะเดินทางไปพูดคุยนะครับกับทางฝ่ายกัมพูชาในเฉพาะในวันจันทร์ที่ 28 ตุลาคมนี้ ก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงว่ารัฐบาลมีความจริงใจที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างสู้ทางคดี และก็มีการเจรจาพบปะเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ แต่วันนี้ก็ยังมี กลุ่มการเมืองไม่ว่าจะเป็น คุณ ชวนนท์โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาโจมตี ว่าสิ่งที่คุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยจะเดินทางไปพบนายฮอนำพงษ์เนี่ยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชาเนี่ย ก็เป็นเรื่องลักษณะที่ โดยมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควรนะครับและที่สำคัญมองว่าสิ่งที่นาย สุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลจะเดินทางไปเนี่ยเหมือนมีนัยยะนะครับเป็นเรื่องที่ลักษณะเหมือนกับ มีนัยยะทางการเมืองโดยเฉพาะ ว่ากล่าวหาว่ารัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ย นะครับ อาจจะทำผิดมีเจตนาเกี่ยวข้องกับการแก้ไขมาตรา 190 ของรัฐธรรมนูญเนี่ย ซึ่งมีข้อตกลง ของระหว่างประเทศนี่ลักษณะเหมือนกับรัฐบาลมีการดำเนินการในลักษณะที่ เป็นการดำเนินการที่อาจจะขัดต่อกฎหมายซึ่งเรื่องนี้ได้ผมก็ได้ตรวจสอบนะครับและทีมกฎหมายของพรรคเพื่อไทยก็ตรวจสอบปรากฏว่าไม่เป็นความจริงตามที่คุณชวนนท์มากล่าวหาโดยเฉพาะวันนี้รัฐบาลเนี่ยพยายามจะใช้ทุกช่องทางในการที่จะมีการเจรจา รวมถึงการพูดคุยกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับรวมทั้งทีมกฎหมายทีมทนายความก็สู้คดีเรื่องนี้อย่างเต็มที่แต่สิ่งที่คุณชวนนท์เอง ได้ออกมากล่าวหา รัฐบาลโดยเฉพาะการเดินทางไปของคุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลรัฐมนตรีต่างประเทศนั้นผมมองอย่างอื่นไม่ได้ครับ ก็คือลักษณะแนวร่วมเดียวกับคุณไชยวัฒน์ สินสุวงศ์ประเภทมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำคือไม่มีเกิดประโยชน์กับประเทศไทยเลยเรื่องนี้นะเป็นเรื่องที่ผลประโยชน์ของชาติไม่ควรจะนำมาเป็นประเด็นการเมือง และกล่าวหารัฐบาลนะครับถ้าไม่ทำไม่ไปก็หาว่ารัฐบาล งอมืองอเท้าไม่ทำอะไร พอรัฐบาลดำเนินการโดยเฉพาะให้รัฐมนตรีต่างประเทศเขาจะไปพูดคุยกันนะครับเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่านี่เป็นยุทธศาสตร์ที่รัฐบาลเองก็ได้ดำเนินการอย่างถูกต้องสิ่งที่คนไทยเองก็เห็นว่ารัฐบาลก็ทำอย่างเต็มที่และผมเชื่อว่าเมื่อมีการพิจารณาของศาลโลกรัฐบาลก็จริงใจที่จะมีการถ่ายทอดสดให้ประชาชนได้เห็นเหมือนกับครั้งที่ผ่านมานะอันนี้ก็สิ่งที่ผมเรียกร้องมายังคุณ ทางฝ่ายค้านประชาธิปัตย์โดยเฉพาะคุณอภิสิทธิ์นะครับรวมทั้งสมาชิกแม้แต่กลุ่มคุณไชยวัฒน์วันนี้นะครับ ก็ควรจะต้องมือไม่พายอย่าเท้าลาน้ำควรจะต้องให้ความร่วมมือกับรัฐบาลนะครับ เพราะเรื่องนี้เป็นผลประโยชน์ชาติ ไม่ใช่ผลประโยชน์ของทางการเมืองของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หรือพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งนะครับ